สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Facebook และก็ YouTube นะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องอาชีพเกษตรกรสไตล์ยุทธบีบอยนะครับพี่น้อง วันนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับก็มารับชมนะครับ แหล่งที่เรามาส่งกระเทียมให้กับ พ่อเลี้ยงนะครับในอำเภอเวียงแหงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเอาลงกันอยู่เนาะ ช่วงนี้ก็ราคาไม่ดีนะครับก็พี่น้องหลายคนก็สอบถามแต่ราคาเนาะที่คลิปที่ผ่านมาที่ผมลงในเพจนะครับก็แต่ละคนก็สนใจแต่ราคานะครับ ก็หลังตรุษจีนมานี่ก็ราคา หัวลงแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ราคาปัจจุบันที่ผมขายอยู่ในขณะที่ถ่ายทำนี้ก็10 บาทนะครับ ก่อนตรุษจีนนี่ก็ยังได้14อยู่เนาะ แต่หลังตรุษจีนมานี่เหลือแค่10 บาทนะครับ ชีวิตต้องสู้ต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องก็อย่าท้อเนาะ ปีนี้ ราคาแค่นี้ปีหน้าก็อาจจะ อัพขึ้นมาก็ได้นะครับ กระเทียมก็สวยๆงามๆอยู่นะครับเนี่ยครับ ก็ต้นก็สูงใหญ่ยาวเนาะ หัวก็ใหญ่นะครับแต่ว่าราคาไม่ค่อยงามนะครับ ครับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีพืช กระเทียมอย่างเช่น ของผมนะครับก็ ถ้าอำเภอของพี่น้องนะครับจังหวัดของพี่น้องนะครับว่าได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันมานะครับ เพื่อให้เรารู้กันบ้างนะครับว่าที่พ่อแม่พี่น้องอยู่ นั้นราคาเขารับซื้อกันอยู่เท่าไหร่นะครับในปัจจุบันนี้นะครับ บรรยากาศก็ ดีนะครับ แสงแดดก็ จ้า อากาศก็สดชื่นนะครับ ก็วันนี้ก็มากันอยู่ 5 คันรถนะครับ5 คันรถ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ เพิ่งมาดูนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อโอกาสหน้านะครับที่ผมนั้นจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพเกษตรกรนะครับ มาให้กับพ่อแม่พี่น้องในแฟนเพจ อาชีพเกษตรกรสไตล์ยุทธบีบอยนี้ ได้รับชมกันนะครับจะได้ไม่พลาดเนาะถ้าผมลงคลิปอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของอาชีพเกษตรกรนะครับ ถ้าไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่กดติดตามก็โอกาสที่จะเจออย่างนี้ก็ ไม่ค่อยบ่อยนะครับ ก็ถ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยก็ เวลาผมลงอะไรก็จะได้เห็นทันทีเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวพืชกระเทียมอยู่นะครับ ก็หลังจากเสร็จจากพืชกระเทียมก็หมู่บ้านแกน้อยก็จะเข้าสู่ การปลูกกะหล่ำนะครับกะหล่ำปี ฟักทอง แตงกวาอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบคนอยากปลูกเนาะ และบางคนเขาก็ดูที่สถานการณ์ด้วยนะครับ ดูจังหวะดูหมู่บ้านอื่นด้วยว่าหมู่บ้านอื่นเขาปลูกอะไรกัน ถ้าหมู่บ้านอื่น ปลูกพืชชนิดนั้นๆเยอะเขาก็จะผลัดเปลี่ยนไปอีก ชนิดหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็สดชื่นนะครับ ก็อากาศดีเนาะ เนี่ยครับพืชที่ ตากแดดไว้นะครับ อันนี้คือของ พ่อเลี้ยงเวียงแหงนะครับ ที่รับซื้อเนาะก็ซื้อมาเขาก็มาตักอย่างนี้ต่อนะครับ ก็อันนี้ก็พืชที่มาจากแกน้อยนะครับ มาส่งให้กับพ่อเลี้ยงนะครับ ราคาก็10 บาทเนาะพี่น้อง ราคาก็10 บาทนะครับ ราคาที่มาส่งในขณะนี้นะครับ10 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนเอาลงกันดีกว่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเอาลงกันอยู่นะครับ ลงเสร็จนะครับ ก็คนงานอีกชุดหนึ่งก็เขาก็จะเก็บมา ยืนแถวตรงนะครับ ตากแดดไว้นะครับ นะครับก็ คนเอาลงก็เอาลงเนาะคนเก็บก็เก็บ ให้เป็นระเบียบอย่างนี้ครับ ก็ยืนให้เป็นแถวตรงครับเนี่ย ก็ยืนให้เป็นแถวตรงอย่างนี้นะครับ เพื่อตากแดดไว้นะครับ โอเคครับผมก็ได้ถ่ายทอดให้กับพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้วันหลังนะครับว่าผมจะนำเรื่องอะไรมาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันอีกเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ